อันนี้เถ้าแก่ก๊อฟเจ้าของร้านรีเวียนก็กำลัง service ให้กับ Land Cruiser นะครับของคนจีนคันนี้ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับคันนี้ก็มาทำอะไรอะคุณก๊อฟ
มายกเอา rack ขึ้นครับ เอาเต็นท์เอาเต็นท์ขึ้น
อ๋อ ครับ
ครับ
ตอนนี้มาทำอะไรเนี่ย ก็เต็นท์ขึ้นจบแล้วไปหาอันนี้หาซื้อนี่เหรอหาน็อต
พอดีต้องไป เหมือนเขาเคยตอนเขาเขาใช้แล้วแล้วก็ถอดออกไปพอถอดออกไปปุ๊บอะผม
ครับ
ด้วยด้วยด้วยน็อตอันนี้จริงๆมันจะต้องมีกันคายครับ
อืมอืม
พอมีกันคายอะผมคิดว่าตอนที่เขาถอดอะ
ครับ
มันคงจะถอดยากมากเขาเลยตัดแก้ไขปัญหาโดยการตัดพอตัดปุ๊บคราวนี้พอเวลาเราร้อยอะมัน
อ๋อ
มันจะยึดไม่ได้แล้วพอน็อตมันสั้นก็เลยเนี่ยผมก็เลยต้องไปหาน็อตที่มันเป็นสแตนเลสเหมือนกัน
ครับ
ครับ
อ่ะโอเค
ครับโอเคครับ
ทำตรงนี้เลยเหรอ
เอาตรงนี้เลยบก
อ๋ออ่ะมุดมุดเข้าไปนะคันนี้ผมเคยถ่ายถ่ายลงคลิปแล้ว
ใช่ ครับ
เป็นของคนจีนชื่ออะไรนะ
เออเขาใช้ชื่อเล่นว่าพี่ปาลูอะครับ
เออ พี่ปาลู
ใช่ชื่อเล่นชื่อเล่นแต่ว่าชื่อชื่อจีนเขาอีกชื่อหนึ่ง
อ๋อครับครับโอ้พระเครื่องเต็มเลย
ใช่ครับเขาชอบร้านงาน
เป็น Toyota Land Cruiser นะครับคันนี้เคยถ่ายลงคลิปทิ้งแล้วนะครับ เป็นของคนจีนนะครับอยู่ในเชียงใหม่ โอ้เขาบอกว่าเขามีออฟโรด เจ็ดคันนะตอนนี้เขากำลังสนใจ แอล เอ็น อีกโอ้โห อะไรจะ รวยเถิดเทิงขนาดนี้เปิดไปหน่อยหนีห่าวหนีห่าวอยู่อยู่ว่าเนี่ยอ่า
ยาวเวอร์อะ
นะครับนี่ภายในนะครับ นี่โอ้โหดูนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ แล้วสายพระเครื่องนะของเขา นะ นี่ภายในนะครับที่เคยถ่ายทำไปแล้ว อันนี้มี diff lock นะครับ diff lock เป็น นะครับ rear กับ front นะครับ diff lock หน้าหลังนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ อันนี้มาใส่ โครงเพื่อจะวางเต็นท์นะครับไป touring โอ้เขาอาวุธครบอย่างนี้ คุณก๊อฟวันหลังเชิญแดนสังหาร หลังสันบาเกียหน่อยดูประสิทธิภาพหน่อย
ไปไหม
เดี๋ยวผม
พี่ปาลู
เดี๋ยวผมพาเขาไปเชือดเอง ผมผมเมื่อกี้ผมให้เขาดูภาพแล้วผมบอกผมบอกว่า
ดูแล้วใช่ไหม
easy มากเลย easy มากเลย
ดีซี่เหรอ
อ่าผมบอกว่าถ้าจะไปอ่ะวันหลังอ่ะ ไปกับคุณก๊อฟ
มิสเตอร์
เจ้าของเขาก็จะมีคันนี้อีกนะก็เป็น เจ้าของเดียวกับที่เป็น นิสสันนะครับซาฟารีคันนี้ครับ ที ดี สี่สอง ที นะครับ คนจีนเขาอยากจะเก็บเครื่องให้มันกริปเขาบอกเขาสะสมนะครับนอกจากรถยนต์แล้วเขายังสะสมพระเครื่องด้วยนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าเขาต้องการถอดนะครับ ถอดเพื่อที่จะมาคลีนให้สะอาดนี่ครับ เครื่องอยู่นี่ครับ เป็นเครื่องหกสูบนะครับนิสสัน ที ดี สี่สอง ที นะครับ เนี่ยเขาจะให้มันกริบกริบสะอาดสะอาดไม่มีรอยคราบเขม่านะครับ แต่คราวนี้ยังไม่ต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องนะครับ แค่อยากจะขจัดคราบให้มันใสสะอาดครับ เขาก็มาที่เถ้าแก่ก๊อฟนะฮะ วี พี เอ็น ตอนแรกผมก็ดูไม่เป็นนะ คิดว่าเป็นปาเจโร่ ที่ไหนได้อะเขาบอกตอนนี้เขาบอกเขาซื้อมาประมาณแปดแสนห้ามั้งคันนี้นะฮะเนี่ยฮะไอตัวนิสสันตัวนี้นะครับเนี่ยเมื่อกี้เขาชวนผมสูบบุหรี่ด้วยเขาบอกว่าผมบอกผมไม่สูบเขาบอกโอ้อร่อยจะตายทำไมไม่สูบอดตายเลยกู <laughs> ชวนผมสูบบุหรี่บอกอร่อยจะตายทำไมไม่สูบอ่าบอกว่าตามสบายเลยครับสนับสนุนโดย วี พี เอ็น Auto Service ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Liqui Moly คิดถึงงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกรดคุณภาพคิดถึงเรา วี พี เอ็น Auto Service จังหวัดเชียงใหม่ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า สอง เก้า สอง หก เก้า โดยเถ้าแก่กอล์ฟ